สวัสดีครับผมอาจารย์ก้องครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไอซ์ครับ
วันนี้อาจารย์มีโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษดีๆ มาบอกต่อครับ
ว่าแต่มันคือโครงการอะไรเหรอครับอาจารย์ก้อง
ก็โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษผ่านโปรแกรมออนไลน์รุ่นที่ สี่ ไงครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้นะครับนิสิตสามารถฝึกทั้งทักษะในส่วนของการฟัง การพูด การอ่านและการเขียนนะครับ ผ่านกิจกรรมต่างๆ แล้วก็แบบฝึกหัดที่มีในโปรแกรมนะครับ ซึ่งนิสิตสามารถฝึกที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ในเวลาไหนก็ได้ ซึ่งน่าสนใจมากเลยครับอาจารย์ไอซ์
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยนะครับ เหมาะกับนิสิตเลยนะครับบางคนไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนนะครับ สามารถลุกขึ้นมานะครับ ใช้โปรแกรมนี้และยังพัฒนาภาษาอังกฤษได้อีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นอกจากนี้นะครับทางโครงการนะครับยังมีจัดอบรมเพิ่มเติมให้กับนิสิตอีกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของการอบรมนะครับ เราจะเน้นไปที่ทั้งในส่วนของ grammar และในส่วนของ reading นะครับ
จริงเหรอครับโอ้โหยังมีการอบรมเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ว่าแต่ดีขนาดเนี้ยอยากทราบราคาแล้วครับอาจารย์ก้อง
เพียงแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และพิเศษมากเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ นิสิตที่เข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถนำผลสอบ post-test ของเรานะครับ มาใช้ยื่นแทนคะแนน เค ยู Excite ได้อีกด้วยครับ
อะไรนะครับอาจารย์ก้องนิสิตแค่เพียงเข้าอบรมนะครับ แล้วก็สอบ post test ผ่าน ก็สามารถนำคะแนน post test เนี่ยมายื่นแทน เค ยู Excite ได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
น่าสนใจแบบนี้ถ้าเกิดว่านิสิตต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมทำยังไงดีครับอาจารย์ไอซ์
ไม่ยากเลยนะครับอาจารย์ก้องสำหรับนิสิตที่สนใจนะครับ สามารถเข้าเยี่ยมชม Facebook Page KUSALL นะครับหรือจะมาที่นี่ก็ได้นะครับที่ KUSALL นะครับศูนย์พัฒนาภาษาด้วยตนเองนะครับตั้งอยู่ที่สรสองชั้นหนึ่งเลยนะครับ ที่นี่นะครับจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยให้บริการคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนิสิตสามารถมาได้เลยนะครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
แล้วเจอกันครับนิสิตสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ